สวัสดีครับแฟนๆกระแสไทยลีกครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะวันนี้มีไทยลีกทำการแข่งขัน สี่ คู่แบบจุใจนะครับเต็มอิ่มแน่ๆวันนี้นะครับเป็นนัดที่หกนะครับของไทยลีกไปดูคู่แรกครับ สิบแปดนาฬิกาเมืองทองทีมอันดับหกครับเจอกับสุโขทัยทีมอันดับที่สิบสามนะครับเมืองทองห้านัดมีแปดแต้มไม่แพ้ใครมาสี่นัดติดชนะสองเสมอสองนะครับเกมนี้ก็สภาพทีมสมบูรณ์นะมีโอตาโคนอฟอาลีซิโซโกทิสตองโดจักรพันธ์ไพสุวรรณพิชาอุทาคณะคำยกกรวิทย์ทัศานะครับแล้วก็ ปรเมศอาจวิไลน่าจะเป็นกำลังหลักในเกมนี้นะครับ ส่วนทีมเยือนค้างคาวไฟครับสุโขทัยห้านัดมีสี่แต้มแพ้รวดมาสองนัดติด เกมนี้ก็มีคาร์ดิโอนะครับมีสลิงทานพรมสุภะฮิคารุมัสุอินะครับจิตปัญญาที่สุดนะครับมีจอห์นบาโจศิโรฉัตรทองแล้วก็มาเตอุสลิมา คู่นี้การพบกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นเมืองทองเอาชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะครับในบ้านนี่ชนะ ห้าศูนย์ ส่วนแมตช์ไปเยือนเนี่ยบุกไปชนะ สองต่อหนึ่ง หน้าเสือเกมนี้เขาให้เมืองทองเนี่ยบังคับชนะหนึ่งประตูขึ้นไปนะครับหนึ่งประตูนี่อาจจะยังเจ็บนิดหนึ่งนะสำหรับกิเลนผยองในเกมนี้แต่สุโขทัยช่วงหลังเนี่ยออกไปเยือนไม่ดีนะครับแล้วก็เสียประตูทุกเกมเลย ผมดูแล้ว เมืองทองเนี่ยมีแน่ๆหนึ่งประตูนะลุ้นประตูที่สองดีกว่าผมว่าเชียร์ไปที่กินเลนพยองครับเจ้าถิ่นถ้ามาเร็วอาจจะไหลได้นะครับสำหรับคู่นี้ คู่ถัดมาเวลาเดียวกันครับ สิบแปดนาฬิกาอุทัยธานีเจอกับระยอง เอฟซี อุทัยเป็นทีมอันดับแปดนะครับชนะนัดแรกในลีกได้สำเร็จหลังจากเปลี่ยนโค้ชมาเป็นวิลอสโจซิกนะครับบุกชนะสุโขทัย สามต่อสอง เกมนี้ก็จะมีจูเดโอซีซ่านะครับวัฒนาภายนุ่มไวเดอร์เชอร์เจมส์เบรดฟอร์ดลูคัสดีอาสเบนเดวิสจักริดลาภตระกูลแล้วก็อากูเดโลสุดหน้าฟอร์มฮอตที่ทำผลงานได้ดีในเวลานี้นะครับส่วนทีมเยือนระยองทีมอันดับสิบเอ็ดนะครับน้องใหม่ ก็ เกมนี้มีปัญหาแน่ๆห้านัดมีอยู่ห้าแต้มชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองแต่ปัญหาที่บอกเนี่ยก็คือกองหลังอย่างดีเอโก้ดาซินวาติดโทษแบนแล้วก็ยาเซียอิสลามีมิดฟิลด์ก็ติดโทษแบนนะครับทำให้เกมนี้จะมีอย่างอากินาโดนะครับเฉลิมพงศ์คาตาโนะเอกชัยสำเลนะครับวสุ วสุศิวกิจภูศรีฤทธิ์เป็นกัปตันทีมแล้วก็สเตนิโอจูเนียร์รวมไปถึงอาทิตย์บุตรจินดา การพบกันของคู่นี้ต้องย้อนไปฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งตอนนั้นก็เป็นไทยลีกสองในบ้านของอุทัยอุทัยชนะ หนึ่งศูนย์ ส่วนบ้านของระยองระยองชนะ หนึ่งศูนย์ เช่นเดียวกัน หน้าเสือห้อยอุทัยธานีบังคับชนะนะครับในเกมนี้เสมอไม่พอผมดูแล้วบทกันไปบทกันมาแม้จะคู่ขี้สูสีแต่ว่า อุทัยธานีพอได้มิลอสโจซิกเนี่ยกลายเป็นคนละทีมเลยจากก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้อุทัยธานีมีดีพอที่จะชนะได้นะครับเชียร์ที่เจ้าถิ่น อ่ะมาต่อกันที่ สิบเก้านาฬิกาครับคู่ที่สามลำพูนวอริเออร์เจอกับราชบุรีลำพูนทีมอันดับสิบราชบุรีอันดับเก้าก็สูสีกันนะครับลำพูนเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้วสี่เกมติดนะครับก็ ต้องบอกว่าชนะแค่เกมแรกที่เหลือก็ไม่ชนะใครเลย มีอยู่ ห้า แต้มนะครับจาก ห้า นัด เกมนี้มีกิเก้รีนาเลสนะครับอัครพงษ์พุ่มวิเศษนะครับเทคโคเนนโมฮัมเหม็ดออสมานเนเกบ้ามีริคาโดโรเปสแล้วก็เจฟเฟอร์สันในแนวรุกนะครับส่วนราชบุรีไม่ชนะใครมาแล้ว สอง เกมติดเนี่ยห้านัดมี ห้า แต้มเท่ากัน มีปัญหาแน่นอนครับเกมนี้ผู้รักษาประตูตัวหลักกำพลปฐมอัคคุณติดโทษแบนนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างเคมองดีแปรก็ติดโทษแบน ทำให้เกมนี้ผู้รักษาประตูจะใช้ชุติเดชเหมือนใจงามนะครับส่วนที่เหลือยังมีโจนาธานเข็มดีอาดิศรพรมลักษ์นะครับบูตอมโบเจสซี่เคอร์แลนนะครับมีทาน่ามีจักรพันธ์แก้วพรมทัศยะทานากะแล้วก็โมฮัมเหม็ดมาร่าในแนวรุก การพบกันของคู่นี้ฤดูกาลที่แล้วในบ้านลำพูนเสมอ หนึ่งหนึ่ง ส่วนบ้านของราชบุรีราชบุรีชนะ สองศูนย์ วันนี้น่าเสือเขาให้ลำพูนเป็นต่อเล็กน้อยนะครับแม้ว่าสถิติช่วงหลังราชบุรีจะดูดีกว่าแต่ผมเชื่อว่าการเล่นในบ้านของลำพูนวอริเออร์มักจะมีทีเด็ดเสมอนะครับแล้ววันนี้ผมว่าลำพูนอย่างแย่ก็แค่เสมอแล้วเชื่อว่าน่าจะเบียดเอาชนะได้นะครับเอามาปิดท้ายเวลาเดียวกันครับ สิบเก้านาฬิกาครับประจวบเจอกับขอนแก่นประจวบเป็นทีมอันดับเจ็ดนะครับห้านัดมีอยู่เจ็ดแต้มไม่แพ้ใครมาสองเกมติดจุดเด่นคือเกมในบ้านชนะมาสองเกมติดแล้วนะครับเกมนี้ก็มีอาตอนติราบาซี่นะครับเชงกินี่ปฐมชัยเสือสกุลสนุกรานถิ่นจอมวอเดอร์ลุยส์ทาเดลี่ตาอัวรวมถึงวูกึนยองเลือกใช้ได้เลยนะครับส่วนขอนแก่นทีมบ๊วยไม่ชนะใครในลีกเลยนะครับจมบ๊วยแพ้สี่เสมอหนึ่งเกมนี้ก็มีเดียโก้แลนดิสธินกรอสุรินทร์สหรัฐโพสีนะครับเชียรทศพงษ์โชติพนุพงษ์พลซาเดียวซองบูแล้วก็เบนเนอร์ฤดูกาลที่แล้วการเจอกันของคู่นี้เนี่ยประจวบชนะ หนึ่งศูนย์ ในบ้านนะครับส่วนบ้านของแก่นขอนแก่นก็ชนะ สี่สาม น่าสืบให้ประจวบบังคับชนะหนึ่งประตูขึ้นไปหนึ่งประตูอาจจะเจ็บนิดหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าในบ้านประจวบใส่ยับแน่ๆถ้าลูกแรกมาเร็วลุ้นประตูที่สองเชียร์ประจวบครับอันนี้คือการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ก็ติดตามกันได้ที่นี่ทุกวันครับ